สทท ขอเชิญคุณร่วมแรลลี่สู่จังหวัดระยองใน พี อาร์ ดี Family Rally ครั้งที่ ห้า กับ NBT Green Trip เจ็ดถึงแปด มิถุนายนนี้ สู่เส้นทางสถานที่ท่องเที่ยว สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สวนผลไม้สุภัทราแลนด์ และพักผ่อนกับบรรยากาศสุดชิลริมทะเลที่เคียงทะเลรีสอร์ท พร้อมด้วยวงดนตรีและกิจกรรมสนุกสนานตลอดงาน สอบถามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด สอง สาม สอง สาม ต่อ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง และ หนึ่งแปดศูนย์หกถึงเจ็ด หนึ่งแปดสองสองถึงสองสาม ในวันและเวลาราชการ ร่วมเติมความสุขโดย
สวัสดีครับ รับชมข่าวต้นชั่วโมง สิบห้า นาฬิกาครับ ช่วงนี้ไปติดตามบรรยากาศที่จังหวัดเชียงรายกันครับ ซึ่งขณะนี้ตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง ต่างเร่งลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว คุณวรชัยแซ่เล้ารายงานสดจากจังหวัดเชียงรายครับ เชิญครับ
ขอบคุณครับคุณทวินครับตอนนี้เรามายืนรายงานอยู่ที่โรงเรียนห้วยซ่านวิทยานะครับในอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งเป็นจุดพักพิงชั่วคราวของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะครับซึ่งมีชาวบ้านจำนวนมากนะครับที่ยังหวาดกลัวกับเหตุแผ่นดินไหวที่ยังมีอย่างต่อเนื่องครับ นายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับได้กล่าวถึงความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในเจ็ดอำเภอที่ประสบแผ่นดินไหวว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ทุกฝ่ายลงพื้นที่สำรวจความเสียหายโดยจะให้ความช่วยเหลือประสบผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนภายในสิบห้าวัน
ครับตอนนี้จังหวัดได้สั่งให้อำเภอและท้องถิ่นนะครับเร่งสำรวจความช่วยเหลือ โดยจะเยียวยานะครับค่าเสียหาย ให้ส่งจังหวัดภายในสิบวันนี้ ครับเกือบ แปดพัน ครัวเรือนนะครับก็คิดว่าเมื่อได้รับ รายละเอียดความเสียหายจังหวัดจะส่งไปในส่วนกลางก็จะให้จบภายในสิบห้าวันนี้ครับ
ขณะที่โรงเรียนแม่ลาววิทยาคมนะครับซึ่งเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยกองทัพภาคที่สามครับและศูนย์รับแจ้งเหตุช่วยเหลือกรณีเหตุแผ่นดินไหวนะครับสภ.เมืองแม่ลาวนะครับก็ได้จัดกำลังทหารและตำรวจอาสาสมัครนะครับราวห้าร้อยคนเข้าเร่งวางแผนที่จะให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยกว่าหนึ่งพันหลังคาเรือน
พี่น้องประชาชนว่า เดือดร้อนเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือขั้นต้น ในเรื่องของความเป็นอยู่ความปลอดภัย
ที่จะร่วมกันเข้าไปให้การช่วยเหลือครับ
เราต้องเอาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนก่อน นะโครงสร้างบ้านตรงไหนที่มันล่อแหลมต่อการที่จะ ถล่มลงมาเมื่อเกิด aftershock เราก็ไปช่วยทุบให้มันพังลงไปก่อน นะ เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ ด้านการกินการอยู่ของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบ้าน นะที่ไม่ไม่สามารถที่จะเข้าไปเอาได้หรือกลัว เราก็จะเอากำลังทหารเข้าไปช่วย นะนำสิ่งของเหล่านั้นออกมาไว้ข้างด้านนอก นะไม่ให้เกิด พังถล่มไปอีกครั้งแล้วก็จะเสียหายไปหมดตรงนี้เราก็ใช้กำลังตัวนี้ไป
ขณะที่ทางฝ่ายตำรวจนะครับโดยพลตำรวจโทสุเทพเดชรักษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าได้มอบน้ำได้รับมอบน้ำดื่มจากภาคเอกชนนะครับที่นำมามอบเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยก่อนลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมตามนโยบายนะครับและได้มอบนโยบายให้กับกำลังตำรวจในการจัดชุดลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านพร้อมวางมาตรการคุมเข้มป้องกันไม่ให้มีมิจฉาชีพหรืออาชญากรรมเข้าไปซ้ำเติมผู้ประสบภัยครับ
น้องประชาชนร่วมกับตำรวจกับทหารกลางคืนจะเดินลาดตระเวนให้กับ ทุกบ้านทุกครัวเรือนที่ว่าพี่น้องประชาชนไม่นอนบ้านเนี่ยนะซึ่งตรงนี้ผมกำชับไปแล้วว่าห้าม มีคดีลักทรัพย์ซ้ำผู้ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้จาก แผ่นดินไหวครั้งนี้ครับ
ขณะที่สำหรับโรงเรียนบ้านห้วยสั้นแห่งนี้นะครับในอำเภอแม่ลาวนะครับก็ยังคงเป็นพื้นที่พักพิงให้กับประชาชนนะครับในชาวบ้านห้วยซ่านยาวนะครับหลายร้อยคนหลายครอบครัวนะครับที่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้มาสองวันนะครับและก็ชาวบ้านยังคงหวาดกลัวกับการกลับเข้าไปในที่พักอาศัยของบ้านของตนเองนะครับเนื่องจากบ้านหลายหลังยังมีรอยร้าวและเกรงว่าบ้านอาจจะพังลงมาได้ ครับภาพที่อยู่ด้านหลังผมนี้ก็เป็นหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับที่ของหน่วยงานภาครัฐนะครับทั้งเอกชนไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารธกสนะครับรวมถึงมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับก็ได้มาลงพื้นที่นะครับเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านนะครับที่อยู่ในจุดพักพิงชั่วคราวแห่งนี้นะครับสำหรับปัญหาเรื่องเขื่อนแม่สวยนะครับที่ชาวบ้านหวั่นว่าจะไม่ปลอดภัยนั้นนะครับขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับและยืนยันว่าตัวเขื่อนยังคงมั่นคงปลอดภัยและไม่ได้ส่ง และไม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ครับนี่คือรายงานล่าสุดนะครับที่จังหวัดเชียงรายจากกรณีแผ่นดินไหวครับคุณทวินครับ
ครับขอบคุณคุณวรชัยครับ กลับมารับชมข่าวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกาสวัสดีครับ